วันนี้ฝนตกทั้งวันนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู อันนี้ก็กางร่ม กางร่มเดินชมสวนนะคะ ไปเบิ่งร่องรอยของน้ำกันพี่น้อง โอ้โหดู ทุ่งนาแปลงนี้ก็งามดีนะคะ ข้าวก็เขียวเขียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ข้าวตัวนี้เนาะแปลงตรงนี้นะคะเขาจะเป็น ได้รับ ปุ๋ยอย่างดีจากนู่นนะคะ บ้านน้องไก่ของเราเนาะ บ้านน้องไก่น้องเป็ดนะคะเนาะ น้องเป็ดเขาก็จะถ่ายมูล ลงตามคลองอะเสียงน้ำมาแต่ไสพี่น้อง ไปได้ยินเสียงน้ำไหมคะ เราไปดูน้ำกันนะคะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง นี่คือร่องรอยของ ทางน้ำเนาะ ทางน้ำเพิ่นมาแต่ไสเบิ่งดู โอ้ นี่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  อือหือ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา โอ้ยอีฉันสิตกบ่ค่ะนี่ อีฉันสิตกบ่ค่ะตกลงไปในสะพานนี่สละเนาะ โอ้โอ้ตาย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 เนาะ น้ำมันล้นมา อันนี้ก็เป็นแปลงนาน้อยๆของเฮาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดจำได้เนาะที่เฮาเคยถ่ายคลิปนี่เด้หม่องที่เฮา มาดำนาไว้เนาะ คลองหน้าบ้านเล็กๆนะคะนี่เนาะ ก็เลยแทนที่จะให้เขาเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะคะ เราก็มาดำนาใส่เนาะ อันนี้บอนนี่ก็ได้ค่ะพี่น้อง บอนหวานเคยกินบ่ค่ะ แกงบอนหวานนะ แกงบอนใส่กับไข่มดแดงเด้อเข้ากันนะพี่น้องค่ะ นี่ก็คือ ทางน้ำของเรานะคะ ทางน้ำของเรา นี่ ทางที่มันเคยท่วม ท่วมดีร้ายก็ขุด ออกเลยแหละเนาะ นี่ จริงๆแล้วเขามี ท่อนะคะ มีท่อ แต่ว่าท่อน่ะมันบ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่ก็กว้างกว้างเป็นศอกอยู่นะคะ ก็ระบายน้ำไม่ทัน ก็เลยขุดเลยนะคะ อันแตะกอนน่ะมันเป็นถนนนะจ๊ะพี่น้อง แตะกอนเนี่ยเป็นถนนทางเข้าสวนนะคะ นี่เป็นทางเข้าสวนเนาะ พอน้ำมา มันก็ท่วม มันก็ล้นเนาะพี่น้อง มันระบายบ่ทันเนาะค่ะเนาะ พอระบายบ่ทันนะคะ เราก็เลย ขุดเลยจ้า ขุดออกเลยนะคะ แล้วก็ กลายมาเป็นสะพาน สะพานลิง <laughs> สะพานลิงไต <laughs> นี่นะคะ พุ่นน้ำมันก็จะไป ทะลุพุ่นล่ะค่ะ ไปป่าอ้อย นี่แหละ ตอนที่มันท่วมนาเฮา นะคะ ตอนนี้เราระบายได้แล้วก็ ลด ปัญหา การน้ำโอ้ยแม่มึงลูก โอ้ยตายตายตายข่อยสิตกสะพานนะพี่น้องเอ้ย เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดู บ้านเป็ดของเรา อันนี้ก็จะเป็นหญ้าหวานนะคะพี่น้องคะ หญ้าหวานนี่การประโยชน์สูงสุดหลายค่ะเลยค่ะเนาะ หญ้าหวานอิสราเอลเนาะค่ะเด้อ เอาไปสับให้น้องเป็ดน้องไก่แล้วก็น้องปลาของเรานะคะ ผสมรำผสมหยวกกล้วยนะคะ ก็จะเป็นอาหาร ไก่อาหารสัตว์เลี้ยงของเฮานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่ น้องห่านนั่นเห็นปะคะ โอ้ยน้องๆโดน ฝน เป็ดอี้เหลียง น้องเป็ดอี้เหลียงนะ20ตัว เหลือกี่ตัวไม่รู้นี่ยังไม่ออกไข่เลย เมื่อไหร่จะออกไข่ให้แม่กินคะเด็กๆเห็นปะ แปลงนาตัวนี้นะคะก็งามนะคะ เขียวงามดีเนาะเพราะว่า นี่แหละเขาได้ ปุ๋ยจากน้องเป็ดนี่แหละนะคะ ปุ๋ยจากน้องเป็ดน้องไก่พูนะ เล่นน้ำฝนกันใหญ่เลย เล่นน้ำฝนกันใหญ่เลยนะคะ โอ้เดี๋ยวจะไปน้ำหาทางน้ำ ทางน้ำมาจากไหนนี่นี่นี่เสียงน้ำมาจากไหน เห็นปะ เสียงน้ำมาจากไหนแล้วเขาไหลไปไหนเนี่ย ก็จะมีต้นหมาก อันนี้ต้นหมากเด้อพี่น้องเด้อ หมากเตี้ยได้เพิ่นว่า ปลูกไว้ ตรงข้าง รั้วเนาะค่ะเนาะ จักสิใหญ่บ่ใหญ่อันนี้มันปีกว่าแล้วเนาะค่ะนี่ เห็นไหมคะทางเข้าสวนของเรา งามดีไหมคะพี่น้องคะ เนาะ ก็ปลูกดอกไม้ไว้นะคะ ปลูกดอกไม้ตรงทางเข้าเนาะ ดีกว่าจะให้มันเป็น หกนะคะเมื่อก่อนน่ะก็ รกมากเลยโอ้ยตายแล้วดูฝนตก ฝนตกมาหลายมื้อพี่น้อง ดูความที่ต้นไม้โค่น ต้นไม้ ทำไมโค่นได้แบบนี้ล่ะ ป้ายตายแล้ว ตาเสียดายแท้นี่ ต้นอีหยังนี่ อันนี้คือต้นไม้อยู่ในอัน ริมรั้วของอัน วัดได้นี่ หลังวัดนะคะนี่นะ หลังวัด ดูทางเข้า ลาดยางแล้วเด้อ สวนดิฉันลาดยางแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ อันนี้ก็คือ ชายเขตแดนของเรานะคะ อันนี้ทิวป่าไผ่ตรงนี้ก็คือเป็นแดนเป็นเขตแดนอันนี้คือถนนนะคะถนนหน้าสวนเนาะซึ่งทางเราก็ได้ ปลูกดอกไม้อย่างสวยงามไว้นะคะ โอ้ยตายแล้ว ต้นไม้แหม คือพังมาแบบนี้ เอาตกอีละฝนแม่คือเจ้าบ่เป็น จะตามหาทางน้ำนะคะนี่นะ ได้ยินเสียงจนมาละเราจะดูว่าทางน้ำมันไหล น้ำตรงไหนที่มันทำให้ ท่วมสวนของเรานะคะ เดี๋ยวเด้อ โอ้โห นี่เห็นละ มันหล่นมาแตะสะ นี่ หล่นมาแตะสะในหมู่บ้านเนี่ยค่ะเด้อนี่เด้อ คุณน่ะเสียงแตกจนๆเลย ฝั่งนี้เป็นสวนของเรานะคะนี่ฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายเป็นสวนของเรานะคะ เป็นสวนของเราเนาะ อันนี้ก็คือทางเข้าสวนนะคะ ปลูกดอกไม้ปลูกกล้วยไม้เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ เดี๋ยวจะตามไปเบิ่ง ทางนี้ก็คือ สระน้ำนะคะ สระกลางบ้านเนาะเพิ่นเอิ้นสวนสาธารณะ สาธารณะ <laughs> สระน้ำสาธารณะเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ นี่ไงพอมันล้นจากสระนี้มันก็จะ ล้นไปที่สวนของเราไงนี่ ท่อบักใหญ่บักเตอเลยดิ Fishing Park เลยดิมองนี่ เข้าเจ้าก็สิพากันมาตกเป็ดตกปลาอยู่เนาะนี่เนาะ โอ้ยเห็นแล้วที่มาที่ไปของน้ำ นี่ ล้นออกจากท่อนี้ อันนี้ก็คือ สระน้ำของหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะนี่ ใหญ่กว้างใหญ่มาก น่าจะประมาณ 5-6 ไร่นะนี่นะ 5-6 ไร่เท่าๆกับสวนของเราเลยนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นศาลนะคะ บ้านนี่ ศาลหลักบ้านนะคะ น้องชายก็เอากล้วยมาปลูก เอากล้วยมาปลูกไว้ข้างคันคูนะคะ ริมสระของเพิ่นนี่ ดูสิทางน้ำไหลไปทางไหน พี่น้องเอ้ยนี่พุ่นไหลแตกจนๆไหลแตกจนๆเนาะค่ะเนาะทางน้ำล้นออกมาจากสระกลางหมู่บ้านนะคะ ล้นแล้วมันสิไปไสบัดนี้มันก็สิไปท่วมเข้านาข่อยหั่นแหล้วเบิ่งเด้อสินำหา นี่แหละ ตรงทางที่เข้ามานะคะ ทางน้ำที่ล้นมาพอหน้าฝนมันก็ท่วมแบบนี้แหละพี่น้องแต่ว่าเขาก็ท่วมไม่นานนะคะ ท่วมแป๊บเดียวเขาก็หายไป อีกจักพักมันก็สิแล้งพอหน้าแล้งน้ำอยู่สวนเฮาบ่พอใช้เฮาก็มาได้ขอใช้น้ำจากสวนจากสระน้ำหมู่บ้านนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะก็เกื้อกูลกันไปนะคะ เห็นบ่ล้นมากก็สิเป็นถนนเนาะถนนแบ่งระหว่างสระน้ำหมู่บ้านนะคะนี่ โครงการก่อสร้างนะคะอบต.นิคมสงเคราะห์นะคะ อยู่ฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งซ้ายข้ามถนนมานะคะ ก็จะเป็นสวนของเรานะคะ โคกหนองนามาลีวัลย์ของเรานั่นเองนะคะ พี่น้องท่านใดเนาะค่ะเนาะอยากจะมาเยี่ยมชมสวนของเราก็มาได้นะคะ ยินดีต้อนรับเลยนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เห็นบ่เฮาไปเบิ่งต้นน้ำแล้วว่าน้ำมาจากไสเนาะนี่ เราก็เลยต้องทำหน้าที่โอ้ยปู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 นาคาเกปูนาคาเกนะคะ ข้ามสะพานนี่นั่นแหละ พอไปดูทางน้ำแล้วเขาก็มาตามนี้แหละค่ะพี่น้องคะไปข้ามอุ้ยไปหาจับปูหาจับปูจับปลาไม่เฮ็ดอาหารกินแน่งไปพี่น้องโอ้โอ้โอ้ตายตายตายข่อยย่านข่อยตกสะพานลิง <laughs> สะพานลิงไตค่ะพี่น้องนี่นะคะนั่นล่ะผ้าชมโอ้ยอยากเก็บผักอยากเก็บดอกแคเก็บดอกแคไปลวกกินกับแจ่วบองเนาะค่ะเนาะผู้ใดท่านใดสนใจแจ่วบองเนาะแจ่วบองสมุนไพรจากใจครัวมาลีวัลย์นะคะ ก็สั่งได้นะคะพี่น้องเด้อสั่งได้นะคะแอดไลน์มานะคะมาลีวัลย์60หรือโทรมาที่เบอร์ที่แจ้งไว้เลยนะคะ 850 7534 นะคะ พี่น้อง เด้อค่ะเด้อ พี่ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระปลาของเรานะคะ นะคะสระปลา อันนี้เป็นบ่อปลาร่วมนะคะเนาะ ปีกลายนี่ปีที่แล้วเนี่ยนะสระนี้นะคะ มีบัวแดงงามงามนะคะ แต่ปีนี้ไม่เหลือละ เพราะว่า ปลากินหมดนะคะ ก็เลย โอ้แต่อีต้นทำบักหุ่งนี่ โอ้อันนี้ต้นสาคูนะคะ นี่แหละค่ะ คือบ้านของเรานะคะ โคกหนองนามาลีวัลย์ สวนโฮมฮักบายนายหลังนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ก็ได้พามาเยี่ยมชมสวนนะคะ ในบรรยากาศวันที่ฝนตกนะคะ ตกหนักมาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนแล้วนะคะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ